สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ เป็นเวลา หกโมงนะครับ หกโมงกว่าแล้ว ตอนเย็นนะครับ หกโมงเย็น ก็พอดีเมื่อกี้มีออเดอร์นะครับ ด่วน ก็โทรมาเมื่อกี้ ผมก็วิ่งมาจากบ้านนะ แล้วก็ มา ตัดท่อนพันธุ์ อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ ก็ อยากให้ผม ตัดลำไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ค่าส่งจะได้ไม่เยอะนะครับ ก็เลยเลือก ท่อนที่หาเลือกกอที่ ลำไม่ใหญ่อะ คัดลำที่มันไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ ตัดไปให้เขา แก แกกลัวว่าค่าส่งจะแพง <laughs> แกก็เลย หาคัดลำ ให้หน่อยได้ครับ จัดตามคำขอครับ ต้องการแบบไหน ต้องการอวบใหญ่หรือ ขนาดกลางขนาดเล็กมีหมดครับ ก็ จัดให้ โฟนโฟน โฟน โฟน ถือมีดพ่อถือมีดพ่อหน่อย พ่อมาตัดท่อนพันธุ์ พอดีลูก มากับยายมา มาถอนไอ้ ต้นหญ้า ถือถือมีดให้พ่อหน่อย ฝากมีดหน่อยเดี๋ยวพ่อแบกอ้อยไปเอา
เห็นไหม พวกหนูจะฝาก
เอออันนั้นแหละ ยายล่ะ
ยายกำลังมา
อ๋อ มีนาอยู่สองที่ครับ ตรงอันนี้เป็นแปลงอ้อยแปลงที่สองนะครับ แปลงอ้อย แปลงอ้อยแปลงเนี้ยที่ผมมาตัดเนี่ยมันเป็นแปลงที่สองนะครับ พื้นที่สองไร่นะฮะ มีทั้ง อ้อยหลายรุ่นนะครับ อายุอะไรเรียกกันไปเลย มีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ จริงๆแล้วหวานคั้นได้ก็มีนะแปลงเนี้ยเจ็ดเดือนหน่อยๆอ่ะคั้นได้เลยก็มี อันนี้เป็น อ่าแปลงมันสำปะหลังนะครับ นี่ นี่ เนี่ยในหน้าอ่า คือ ในหน้าที่ตัด ตัดอ้อย ตัดอ้อยเอาลำไปขายอ่ะ เอาไปคั้นน้ำนะครับ ผมจะวิ่งมาตรงนี้นี่ วิ่งมาตรงนี้ นี่ ผมจะวิ่งมาเส้นนี้แหละ แต่ตอนนี้เป็นหน้าฝนแล้วก็ทำนาทำอะไรกัน มันไม่ค่อยสะดวก กิ่งมงกิ่งไม้มันขวางทางตรงนู้นนะก็เลยไม่ค่อยสะดวก ผมก็เลย เอารถมาอีกด้านหนึ่งเอารถไปจอดอีกด้านหนึ่งด้านนู้น แล้วก็เดินตัดจากอ้อยแปลงอ้อยแปลงแรกผมมานี่เลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าถึงฤดูกาลที่ ตัดอ้อย แบบ ตัดลำไปขายให้พ่อค้าแม่ค้านะครับก็คงต้อง รถถอยมาตรงนี้เลย แม่ยายแก <laughs> แม่ยายแกเอาเออ เอามันมาปลูกคราวนี้จริงๆตรงนี้เป็นป่ายูคานะเอาป่าตัดป่ายูคาออกแล้วก็เอาแมคโครมามาตักรากออกแล้วก็เผาละเนี่ยก็ยังเหลือเศษเห็นไหม แล้วก็ ตรงนี้จะเหลือไว้เป็นทางเข้า แต่แกก็ด้านมาปลูกมัน เห็นไหม มันจะมาได้ไงรถ ถ้าไม่ถ้าไม่ล้มเสาออกก่อน แม่งก็ ต้องเอามันออกนิดนึงอ่ะเอามันออกตรงนี้สักหน่อย นี่ บอกให้เหลือทางไว้นี่มันแคบเกินไป รถมันจะมาไม่ได้มันมาถึงนู้นแล้วครับแต่มาถึงมาติดตรงนี้ติดต้นมันอาจจะต้อง ถ้าไม่ออกอาจจะต้องเหยียบ อีกสักสองเดือนนะสองเดือนสามเดือน นี่ครับบรรยากาศยามเย็นครับ แปลงอ้อยผมเป็นรูปตัว แอล นะครับนี่เห็นนะปึ๊บปุ๊บแล้วก็ปึ๊บยาวไปนู้น เป็นรูปตัว แอล นะครับ เป็นไงบรรยากาศหกโมงเย็น ท่ามกลาง ท้องไร่ท้องนา ท้องไร่ก็เป็นไร่มันไร่อ้อย แล้วก็มีท้องนา นานาจริงๆจะมีอยู่ฝั่งนู้นฝั่งตรงนู้นแล้วก็มีฝั่งทางนี้ทางด้านนี้ด้วย มีนาสองที่นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นนาของเป็นที่ของพ่อตาฝั่งนี้จะเป็นของแม่ยายนะก็เลย มีนาสองที่ ฝั่งทางด้านป่ามันฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีบึงน้ำด้วยทั้งตรงนั้น ไป กลับครับกลับแบกอ้อยกลับ พอดีลูกผม หยุดนะครับก็ไม่ไม่ไม่ใช่เชิงหยุดนะก็คือต้องเรียนออนไลน์กันเพราะว่า ติดโควิดนะครับ โควิดนี่มันมีผลกระทบกับทุกคน ทุกคนเลยนะครับ ขอให้ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะรวยหรือจนนะมีผลกระทบหมด เด็กวัยเรียนก็ไม่ได้เรียน เดี๋ยวทยอยแบกอ้อยไป ออเดอร์ด่วน เอาเป็นว่าคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะแบกไปที จริงๆเขาสั่งร้อยท่อนนะสั่งร้อยท่อนเดี๋ยวผมจะ อ่า จบคลิปแล้วก็เดี๋ยว แบกสองมือนะมือมือ มือที่ถือโทรศัพท์เนี่ยก็ต้องแบกเลยโอเควันนั้นมันจะไม่สะดวกขี้เกียจเดินหลายรอบรถจอดไปตรงนู้น โอเคนะครับประมาณนี้ก่อนถ้าใครสนใจอยากได้ท่อนพันธุ์ก็ โทรมานะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้านะครับเหมาะสำหรับเป็นท่อนพันธุ์กำลังดีเลยมีอ้อยหลายรุ่นนะครับ มีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่เพราะว่ามันโตไม่เท่ากันและอีกอย่างปลูกไม่พร้อมกันด้วยนะแปลงนี้ปลูกไล่ระดับกันไปนะครับ แต่ข้อดีก็คือ เป็นอ้อยอ่อนนะตอนนี้ยังเป็นอ้อยอ่อนอยู่นะมีหลายรุ่นต้องการ ห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนประมาณเนี้ย นึกลองจินตนาการดูว่าอ้อย ประมาณนี้นะครับว่ามันจะโตแค่ไหนโซนตรงนี้ไม่ค่อยโตเนี่ยโซนโซนที่ผมมาตัดเนี่ยกำลังอ่อนๆกำลังดีเลย ส่วนโซนโตคั้นได้ก็มีนะส่วนด้านนู้นที่ดินสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ย <laughs> หวานเจี๊ยบเลย เทสดูแล้วเออ อ้อยเจ็ดเดือน เออมันมันหวานได้ขนาดนี้เกินสิบห้าบิกแน่นอนผมก็ยังงงเลย อยู่ที่ดินฮะอยู่ที่ดินตรงนี้เป็นดินทราย ดินทรายเป็นที่ดอนด้วยนะครับดีดอนน้ำไม่ขัง อ้อยหวานเร็วมาก โอเคนะครับเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ